สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตั้งใจว่าจะมาทำคลิปให้ดูเกี่ยวกับต้นโนโตนะคะ ที่สามารถติดฝักเองโดยไม่ต้องผสมเกสรนะคะ แต่เซอร์ไพรส์มากนะคะทุกคน ฝักของน้องโดนมดเจาะไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 2 ฝักด้วยกัน นี่กำลังขนเลยกำลังสนุกสนานนะคะ เยอะมากนะคะ คู่กรณียังอยู่นะ เต็มเลย นี่นะ ทุกคนดูดีๆศัตรูตัวฉกาจนะคะ ของการเก็บฝักของเรานะ นี่ ก็ยังมีเมล็ดที่ตกค้างอยู่นะคะ อยู่ด้านบนเนาะ เพราะว่าคงจะกิ้งลงมาแล้วมันเอาไปไม่หมดนะ เราไม่แน่ใจนะว่ามดจะเอาเมล็ดเราไปหรือเขาแค่มาเจาะกินอะไรด้านในนะคะ ทุกคน นี่เมล็ดเหลือแค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ เสียดายเนาะ แต่ก็ยังดีที่เหลือนะคะ ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ก่อนจบคลิปก็พาไปดูดอกกระบองเพชรสวยๆนะคะ ที่กำลังบานอยู่ในตอนนี้นะคะ ทุกคนลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ